พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพสามนายทหารจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางครับโดยเมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพระราชทานเพลิงศพนายทหารจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางขณะลาดตระเวนณฌาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบพื้นที่สัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้แก่เรือโทสามารถแก้วผลึกพันจ่าเอกอัจฉาแก้วสุพรรณพันจ่าเอกอำนาจพิมทีโดยในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก ธันวาคมเวลาสายๆหน่อย สิบนาฬิกานาวาเอกประภาสสุดขาวผู้บังคับการกรมรักษาฝั่งที่หนึ่งหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือได้เป็นประธานประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานโดยพระสงฆ์สิบรูปมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพเรือ ญาติผู้วายชนร่วมในพิธีด้วยด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเมื่อวานนี้ในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาซึ่งพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการฐานเรือเป็นประธานในพิธี แล้วในเวลา สิบห้านาฬิกาครับท่านผู้ชมผู้บัญชาการฐานเรือก็ได้เดินทางไปร่วมในพิธีรับร่างพลทหารวรพงษ์บุญละครสังกัดสอรฟนะฮะที่เดินทางมาจากโรงพยาบาลตำรวจขึ้นเครื่องบินแบบฟอกเกอร์ของกองทัพเรือจากกองบินหกพร้อมกับร่างจ่าตรีสราวุธ นาดี กำลังพลเรือหลวงสุโขทัยและพล สิทธิพงษ์หงทองสังกัดนยคือนาวิกโยธินและก็พลจีราวัฒน์ทูบหอมสังกัดนาวิกโยธินจากพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มายังสนามบินอู่ตะเภาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับเพื่อนำไปประกอบพิธีณฌาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบ โดยเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับได้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานพวงมาลาทุกพระองค์วางหน้าหีบศพด้วยครับ